วันหยุดทั้งที ใครไม่ได้ไปเช็คอินที่ไหนไกลๆ วันนี้ชิลไปไหน ขอพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวแบบวันเดียวไปเช้าเย็นกลับง่ายๆกันค่ะ กับ 10 ที่เที่ยวไปเช้าเย็นกลับวันเดียวก็เที่ยวได้ เริ่มต้นกันด้วยสถานที่แรกไม่ไกลจากกรุงเทพกับคุ้งบางกะเจ้าจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะ ที่นี่เป็นสวรรค์ของคนที่ชอบธรรมชาติและของกิน เพราะมีทั้งของกินอร่อยๆจากตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง และมีกิจกรรมให้เลือกทำ ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานชมวิถีชีวิต หรือจะพายเรือคายักในคลองบางน้ำผึ้ง รับรองว่ามาที่นี่ได้ทั้งความสนุกและอิ่มท้องกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนการเดินทางก็มาไม่ยากเพราะมีทั้งรถไฟฟ้า เรือ รถตู้ หรือจะขับรถมาเองก็ได้นะคะ หลังจากอิ่มท้องกันที่บางกะเจ้าแล้ว เรามาต่อกันที่เมืองน้ำตกสวยรวยธรรมชาติอย่างจังหวัดนครนายกกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะที่นี่มีทั้งน้ำตกสวยๆ อ่างเก็บน้ำบรรยากาศดี อย่างเขื่อนขุนด่านปราการชล อ่างเก็บน้ำห้วยปรือหรืออ่างเก็บน้ำวังบอน ให้ทำกิจกรรมเพลินๆ เดินสูดอากาศสดชื่นกันได้ไม่มีเบื่อ นอกจากนี้ยังมีที่เที่ยวที่พัก และคาเฟ่น่ารักๆให้ไปเช็คอินกันมากมายได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เรียกได้ว่ามาวันเดียวเที่ยวคุ้มเลยค่ะ ต่อมาเป็นที่เที่ยวสุดฮิตตลอดกาลของจังหวัดนนทบุรี นั่นก็คือเกาะเกร็ดนั่นเองค่ะ เสน่ห์ของที่นี่ก็คือเจดีย์เอียงที่วัดปรมายิกาวาสที่ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปเช็คอิน แถมยังมีกิจกรรมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานรอบเกาะ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต หรือเดินชิมอาหารพื้นบ้าน และขนมไทยโบราณหายาก หรือจะเพลิดเพลินไปกับการปั้นดินที่บ้านธาตุดิน ส่วนการเดินทางสามารถนั่งรถประจำทางมาลงที่ปากเกร็ด จากนั้นนั่งเรือบริเวณท่าเรือปากเกร็ดและวัดสนามเหนือมายังท่าเรือของวัดปรมายิกาวาสก็ถึงเกาะเกร็ดแล้วค่ะ มาต่อกันที่เมืองตากอากาศชายทะเลใกล้กรุงที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ ทะเลแห่งนี้มาเมื่อไหร่ก็ดีต่อใจเสมอ เพราะนอกจากเดินเล่นริมชายทะเลแล้ว ก็ยังมีสวนน้ำเพลินวาน ตลาดคนเดินกลางคืนหัวหิน และยังมีสถานที่เที่ยวสุดฮิปร้านอาหารอร่อยๆให้เรามาเช็คอินอีกนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากไหว้พระทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองและคนที่เรารักจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่เดินทางง่ายแถมยังใช้เวลาไม่นานจากกรุงเทพ วันนี้เราเลยปักหมุดมาให้ 9 วัดที่ควรค่าแก่การไปกราบไหว้ นั่นคือ วัดชัยวัฒนาราม วัดท่าการร้อง วัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนัญเชิงวรวิหาร วิหารพระมงคลบพิตร วัดพระศรีสรรเพชญ์ วัดธรรมิกราช วัดหน้าพระเมรุ และสุดท้าย วัดมหาธาตุ มาที่นี่นอกจากได้บุญแล้วยังได้ชมศิลปะหลายยุคหลายสมัยที่หาชมไม่ได้ที่ไหนอีกด้วยค่ะ มาเช็คอินกันต่อที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ มาที่นี่ไปเที่ยวได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโป่งยุบที่คล้ายกับแกรนด์แคนยอน หรือไปเซลฟี่กับแกะที่ The Scenery Vintage Farm ต่อด้วยอุทยานหินเขางู ที่มีสะพานปูนข้ามแม่น้ำลัดเลาะไปตามแนวภูเขา และด้านในยังเป็นถ้ำที่ประดิษฐานพระพุทธรูปอีกหลายองค์ และยังมีคาเฟ่ที่พักน่ารักน่ารักอีกมากมายในเมืองเล็กๆแบบนี้ค่ะ มาถึงที่เที่ยวสุดฮิตไปเช้าเย็นกลับอย่างชะอำจังหวัดเพชรบุรี ที่ไม่ได้มาเล่นน้ำทะเลอย่างเดียวนะคะ เพราะยังมีสถานที่ให้ไปเช็คอินถ่ายรูปเก๋ๆกันอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวฟาร์มอูฐคาเมลรีพับลิกไปเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวที่ซานโตรินีพาร์คและยังสามารถเต็มอิ่มไปกับอาหารซีฟู้ดน่ากิน ให้เราฟินกันได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ย้ายมาเที่ยวพื้นที่ธรรมชาติกันที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมสนุกสนานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสำรวจถ้ำ พายเรือคายัก เล่นน้ำตก ตกปลา หรือจะนั่งรถทัวร์โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ ได้ทั้งความรู้และเต็มอิ่มกับอาหารอร่อยก่อนกลับ หรือจะแวะกินข้าวแช่ต้นตำรับเมืองเพชร วันเดียวได้ครบจบทั้งธรรมชาติและของกินเลยค่ะ มาต่อกันที่สัตหีบจังหวัดชลบุรี ที่มีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารน่ารักน่ารักมากมาย และยังสามารถไปดำน้ำดูปลาการัง หรือไปเล่นสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กให้ชื่นฉ่ำใจ เดินทางจากกรุงเทพแค่เพียง 2 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น ก็ได้เที่ยวสนุกสนุกแล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่บางแสนจังหวัดชลบุรี ที่มีทั้งที่เที่ยวและร้านอาหารทะเลที่ทั้งสดและอร่อย พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บหรือจะไปนั่งร้านคาเฟ่กินลมชมวิวกันก็ได้ เรียกได้ว่ามาวันเดียวเที่ยวคุ้มสุดๆเลยค่ะ ได้ทั้งกินและเที่ยว แถมยังไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 ที่เที่ยวไปเช้าเย็นกลับที่ชิลไปไหนนำมาฝากกันในวันนี้ แค่มีเวลาเพียง1วัน ก็สามารถไปเที่ยวแบบฟินๆสนุกๆได้แล้วใช่ไหมคะ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ